กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องกราบสบายดี FC ทุกท่านที่เข้ามาชมช่องน้องอาเนย
สบายดีพี่น้อง อุ้มสาวหัวแตกพี่น้องเลย อุ้มสาวหัวแตกมาเที่ยวในเมืองเลยพี่น้อง
มื้อนี้ มาลูกเลาะตลาด
พาน้องเนยพาน้องเนยมาเที่ยวตลาดเนาะ
อยากกินลูกชิ้นว่าซั่น
บ้านกินลูกเล่นก่อนลง พาบิ๊กลงเลยเด็ก
อยู่ทงพี่กินลูกชิ้นก่อน
กินก่อนสิ
กินโลดย่างครับโลด
ตลาดพี่น้อง
โดย เลาะตลาดปะลุงเอ้ยเลาะเบิ่งซื่อๆแหละ
เลยผมยังอยู่ ปวดแขนเลย อย่างเนาะ
ไปวิทย์นี่จังย่างอุ้มแล้ว ย่างได้ไหมลูก ย่างเลาะเล่น ย่างไปน้ำพอลูก
ข้าว
ข้าวสด แพงเลย มีเบิด <laughs> เขียดกบมีเบิดทุกอย่างพี่น้องเอ้ย ตลาดนี่ มึงรู้บักถั่วกำ5,000นะพอเนย5,000นะ3-4หมาก ที่อันแม่น้องเนยปลูกนะพี่น้องโอ้ยกำห้าวไปซังนี่ยังบ่อยากมีไผซื้อ2,000กีบเนาะ มันเป็นยาม ใส่ลูก
รถเลย
หิวลูกศิษย์
ไม่ไหวพอกินสิ
ไปลูกย่าง ไปเรื่อยๆไปเนาะเลาะไป เคยจักแล้วซื้อ อยากกินบ่ เอานะแม่หน่วยละพันบ่ หน่วยเท่าไรอัน
หน่วยได้
สามหน่วยหาบ่
เอาอย่าง
ไป
บ่มันบ่
อ๋อบาบู โอ้ยของหมักพญายจอย พอเนย นางคุย
โล50บ่ โล50 บาท50,000
50,000
โล50,000
แพงเนาะ
เอาโลหนึ่งเนาะ นี่พี่น้องเว้ย หนังควายนี่บ่เลิกเลยหนาๆพี่น้อง มาเที่ยวตลาดต้องแวะซื้อหนัง
เอาเครื่องโลกันนะเฮ้ยยันเงินบ่พอนี่
พี่น้องเส้นบ่เลิกเลย
เออเลือกเอาเครื่องโลก็พอแล้วปันกันกิน
ดู
มันบ่หลาย แถมมีจักเศษมาได้ป่ะเจ๊ <laughs> ต่อพี่น้องเอ้ย
แกมไป
แพงเนาะนาง
ก่อนที่ได้หนังควายบ่ธรรมดาบางวันก็บ่มีพี่น้องเลย
เลย แซ่บตลอดแล้วมันหากัน <laughs> มันแพงอ่ะเจ๊แม่นแม่น
สมราคามันอยู่
โดย
มันเฮ็ดยาก
ผู้คนขาวๆหันบอก แม่นนะ
ถ้ากันมายังผู้คนเหมือนเมิดผู้คนกันนั้น
<laughs> ซื้อหมากมาผากเมียจื้นกับพี่น้องของหมากของแซ่บเพิ่นโอ้ทงเท่าไรปะอัน
ผู้บาบ่
ผู้เพิ่น
ของแข็งเพิ่นว่า กินบ่ได้แต่แกงข้นนี่แข็งยาจืดยำได้พี่น้อง
ยำได้ แม่นได้เรียกว่าเกี่ยวได้เนาะยังก็เกี่ยวบ่ได้ว่าแกพูดก็สิเสียง
เลย
แนวอื่นนี่
ความแข็งขนาดได้นี่
แนวอื่นนี่กินบ่ได้มันแข็งเพิ่นว่ากินแกงข้นน่ะไหม้ก็คักแหละ
กิน
ได้หมัดใหญ่นะ
ผู้ มาละ10บ่นี่
เออ มาหา
จักบ่ได้เคี่ยวแซ่บบ่แซ่บก็บ่ฮู้
แซ่บได้เรื่องทอง
ซื้อผู้มาให้แม่จื้นพี่น้องเอ้ยของผาเพิ่นบ่ขาดตัวนี้บ่ได้ เอ้ามาเจอน้องนาดเมื่อกี้มาอุ้ม น้องอาเนยตกใจว่าใครมาอุ้ม แม่อาเนยก็บ่ได้ยังได้ที่เสียดเพิ่นแถมเนาะป้าเพิ่น กับอันหมากับผู้มาให้แม่ยายจื้นพี่น้องเอ้ย โอ้ มาแบบบ่ได้ฮู้จักกัน แบบบ่ได้ชวนกันเลยได้อนี่
สวัสดีพี่น้อง
น้องแก้มบุ๋มก็มาคือกันอีก
<laughs>
มาแบบบ่ชวนกันเลยเนาะไปกันนะ
มาเจอกันอีกเอ้า ไปแม่ไป
อยากกินลูกซีนได้กินแหละซื้อให้กินเลย
แถวอุ้ยพืชบ่
อืม มันแต่จะกินน้ำแล้วบัดนี้
มาพี่มาพี่เด้อ
ป้ามกว่าตอนนี้คือหมากใหญ่แท้พ่องน่ะ
เดี๋ยว
มาไหมลูก เลย เอายังลูก
ข้าวบ่
ฮะ เห็นยังกระถ่วงน้องอาเนยนะ โอ้ยแหลนน้ำอำเลยสาวหัวแตก ผู้ซาบูก็มา
ใช่อ่ะ
ชาบู
มากับไผนี่ลูกซาบู
ไปย่างลูกไปทางไหน
คือไผนี่ฮะ คือผมยิกแต่
เขามาใส่ยังไง
แม่แก้มบุ้มซื้อกระปุ่นบ่
หาย
ซื้อกระพุ่นมาฝาก
โลเท่าไหร่
อ๋อ
เป็นสูตรเฮ้ยสูตรละ10,000นะน้ำแซ่บนะ
อ๋อ
เป็นโลโลหนึ่ง7,000ไม่นึง
แถมน้ำพร้อมบ่
เอาโลหนึ่งเจ็ดบ่เดี๋ยวนี้นะ
แพงเนาะกระปุ่น
ตะกี้เราหาพันกีบเนาะ
ไหน ตามมันขึ้น
โควิดบ่
มาโก้มันก็ขึ้นนะน้ำมันมันก็ขึ้นทุกอย่างก็ขึ้น
แม่นอยู่
เอาก็ขึ้น
มันขึ้นทุกอย่างเนาะ
อืม พอเอาเนยก็ซื้อข้าวปุ้นคือกัน
คุณพี่น้อง
แม่แก้มบุ๋มก็ซื้อมาเฮือนเพิ่นเนาะเฮาก็ซื้อมากินเฮือน โดย
น้ำยาป่าบ่
อีหยังลูกอะไรไปเอาอีหยังของไผมาอันนั้นเนย
แม่ผมได้ยังนั่น
เนย ไปเอาของไผมาลูก
สวัสดีค่ะย่างละลูกคุณสวัสดีจ้าเนี่ยเบิ่งไว้เนยเฮ็ดหยังค่ะ
ว่าท่าน
ผู้
ไปไว้พูดจ้าแน่ลูกพูดจ้านะ
ซาบูก็ได้ สบู่เอายังลูก
คนข้ากันเด้อปะ
เออ ไผซื้อให้นะเนย เนยลูกไผซื้อให้เจ้านะ ก้มหัวลง โอ้ โดยอ้าลูกหล่าเหียลูกเก็บเอาลูก ตายอยากได้อันนี้บ่แอวนอนนะ โอ้ยแอวนอนอยากได้อัน
ออกจากได้อันนี้แล้วจ้าปลาลุง
สายหัวแตก
เงียบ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 หวานให้ปลาลุงเบิ่งเอาหมวกขึ้นสักหน่อย
หิวน้ำมาจังเอามาแต่เฮิงเราบ่ได้กินน้ำ
เงียบหวานเงียบหวาน เงียบหวานปลาลุงเบิ่ง เงียบหวานให้ปลาลุงเบิ่งได้ไหม
แสงแดดต่อบ่เห็น ป้า พอเนยก็ได้แต่ข้าวปุ้นกับหมากแม่ใหญ่จื้นกับนางเข้มพ่อใหญ่จอย <laughs> ของผากพ่อกับแม่จบ บ่ได้หยัง ซื้อเห็ดเพืองเห็ดนางผ้าพี่น้องเอ้ย
วันที่เข้าวันพุ่นไปเที่ยว
มันโลเท่าไรเลย แพงคือบ่ต่อแล้วเนี่ย พี่น้องคลิปนี้ก็สมมาพาควรให้สิขอลาปะลุงเพียงเท่านี้เด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องอาเนยเด้อสบายดี
นี่ป้าลุง